โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับได้ขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้เราจะมาแนะแนวทางในการแก้ทาง combo อาญาและก็ทาร่ากันนะครับเนื่องจากเป็น combo ที่ทุกๆคนมองว่ามันโกงมากๆนะซึ่งดอยก็มองว่ามันโกงมากจริงๆนะในการเล่น rank เนี่ย combo อาญาทาร่าหรือดอยขอเรียกว่าทายากันค่อนข้างจะโกงมากนะทายาเนี่ยมันจะเป็น combo ที่แบบว่าเข้าไปนัวเข้าไปเรื่อยๆ damage ก็ขี้โมขี้โมหน่อยตอนจบเกมก็จะเห็นนะ damage 40 บ้างรวมกันได้ 60 บ้างแล้ว damage 60 อะไรเงี้ยค่อนข้างจะขี้โมดอยมองว่าเป็น combo ที่น่ารำคาญมากๆนะครับส่วนวิธีแก้จะเป็นยังไงดอยขอเริ่มที่ความแข็งแกร่งของตัวทาร่าก็อาญาก่อนมัน combo กันยังไงนะครับดอยขอเริ่มที่ตัวของ skill ของทาร่าก่อนนะทาร่านะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ passive ของทาร่านะครับเมื่อทาร่าเลือดน้อยนะครับทาร่าก็จะโจมตีได้แรงมากขึ้นนะครับในส่วนของพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นก็คือมันได้พลังโจมตีเพิ่มตามเลือดที่หายไปเลยนะครับสมมติเลือดเหลือ 1% ก็ได้พลังโจมตีเยอะๆอะไรอย่างนี้มันนับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะงั้นไม่ได้เกี่ยวว่าต้องมีเลือดเยอะๆนะครับก็แค่ขอแค่เปอร์เซ็นต์เลือดมันลดลงไปนะครับก็จะตีแรงขึ้นเพราะงั้นทาร่ายิ่งเราเลี้ยงเลือดให้มันน้อยมันก็ยิ่งตีแรงในส่วนของท่าหนึ่งของทาร่าครับไม่มีอะไรมากครับโดดไป slow ครับขำๆนะครับ cooldown ไวนะครับแล้วก็ต้องจ่ายเลือดในการใช้งานด้วยนะฮะแล้วก็มี slow ให้ 60% 2 วินะครับค่อนข้างดี slow ค่อนข้างนานนะครับ AD ก็ค่อนข้างแรงนะครับคูณ 100% AD เลยนะฮะเพราะงั้นตัวทาร่าเนี่ยตอนเลือดน้อยๆโดดไปทุบทีหนึ่งเนี่ยหลาย damage อยู่นะฮะในส่วนของท่า2ของทาร่าน่าจะเป็นท่าไฮไลท์นะครับท่า2ของทาร่านะครับจะทำการปั่นนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดคือ damage ปั่นเนี่ยมันจะเป็น damage ธรรมดาเบาๆนะแต่ damage ที่แรงเนี่ยเป็น damage จริงนะครับที่มีเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูเป็นหน่วยคำนวณนะครับไอ้ skill นี้เนี่ยมันจะค่อนข้างแรงมากนะเมื่อศัตรูแบบว่าเป็นตัวแท้งหรือเป็นตัวอะไรเงี้ยมันจะสร้าง damage ได้ประมาณ 4% นั้นที่ base นะ 4% บวกโบนัส AD 0.5% นะเพราะงั้นยิ่งเราพลังโจมตีเยอะนะครับมันก็ยิ่งปั่นได้แรงนะครับที่ดอยคิดไว้นะเมื่อทาร่าเลือดประมาณ 50% คิดแล้วประมาณ 6% ก็รวมปั่น2ฮิตเนี่ยก็ประมาณเกือบ 12% ได้นะเพราะงั้นทาร่าเนี่ยถ้าปั่นโดน2ฮิตเนี่ยก็คิดไปเลยนะประมาณ 10% ทุกครั้งที่ปั่นโดนนะครับยังไม่รวม damage กายภาพที่มันปั่นได้นะอันนี้แค่ damage จริงเนี่ยก็รวมๆคิดไปเลยทั่วๆนะ 10% ทุกครั้งที่มันปั่นนะเพราะงั้นทาร่าเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เข้าไวไฟแล้วก็นัวได้เก่งมากนะครับแล้วก็ยิ่งมันเลือดน้อยมันก็ยิ่งปั่นได้แรงนะทำ damage ได้แรงตีธรรมดาแรงนะครับบวกกับ ulti ของมันเนี่ยที่ค่อนข้างจะโกงมากนะในการรีเลือดแบบต่อเนื่องนะครับ ulti มันเนี่ยเมื่อกดใช้งานนะครับจะทำการรีเลือดนะครับเวลสุดท้ายเนี่ยรีอยู่ที่7วินะครับได้เกาะเพิ่มมาด้วย160กันเวท80นะครับรีเลือด 8% นะครับ7วิ 8% 7วิเนี่ยก็ถ้าคำนวณแบบง่ายๆนะ8 7 56นะครับดอยไม่คูณเลขผิดเนาะ56% เนี่ยเยอะมากๆนะครับยังไม่รวมกับพลังแฝง heal ของเราที่เมื่อได้รับการ heal เนี่ยจะได้รับการ heal เพิ่มขึ้น 10% นะครับแล้วก็เมื่อเลือดต่ำกว่า 50% จะ heal เพิ่มอีก 10% นะครับก็ถามว่ามันกลายว่าอะไรอย่างเช่นเราตอนแรกเรา heal อยู่ที่ 8% ถูกไหมเพิ่ม 10% ก็จะเป็น 8% พอเพิ่มอีก 10%ก็จะกลายเป็น 9.6% นะครับก็คือมันค่อนข้างเยอะนะครับคูณกับ 7 วิก็คือแบบรีเลือดกันกระหน่ำเลยนะเพราะงั้นตัวของทาร่าเนี่ยพอกด ulti แล้วน่าจะรีเลือดได้ประมาณแบบ 60-70% ได้อยู่นะครับคือถ้าเล่นดีๆคือมันแบบค่อนข้างจะอันตรายมากๆสำหรับ ulti ทาร่านะครับแล้วมันก็บวกเกราะให้ด้วยบวกวิ่งเร็วให้ด้วยนะเพราะงั้นไม่ใช่อะไรที่ง่ายเลยที่จะฆ่าทาร่าในการเข้า fight นะครับอันนี้คือจุดเด่นของทาร่านะจริงๆกับทาร่าเนี่ยก่อนๆมันก็เก่งอยู่แล้วนะช่วงที่มันเก่งนะครับกับพลังแฝงอันใหม่ไอ้ Explosive Shield เนี่ยมันก็เก่งมากอยู่แล้วนะครับแต่มันก็มีตัวที่แก้ได้นะครับแต่ด้วยการมาของอาญานะครับอาญาเนี่ยเป็นตัวที่ต้องเกาะเพื่อนนะเพื่อใช้ skill ต่างๆได้ดีนะครับอย่างเช่น ulti เนี่ยถ้าใช้แบบตอนอยู่บนพื้นเนี่ยเป็นร่างคนเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์นะ ulti วงเล็กนะครับทำการสาบศัตรูแล้วแป๊บๆก็หายนะแถมก็วงกระตีเดียวไม่มี damage ด้วยแต่พอเป็น ulti ที่อยู่บนหัวเพื่อนเนี่ยก็เป็นวงใหญ่ๆในส่วนของ combo นะครับอาญาเนี่ยมันไม่ได้เก่งที่ skill 1นะ skill 1เนี่ย damage ค่อนข้างเบานะให้ดูที่ base นะ damage แค่225ถึง400นะครับคือเบามากนะ2จังหวะก็ยังเบาอยู่ดีนะไม่ค่อยแรงมาก slow มันก็ไม่ได้สุดเท่าไหร่นะไม่ได้ slow หนักนะแต่ cooldown ก็ค่อนข้างดีนะแค่5วิเองนะครับอัพเต็มๆลด cooldown เต็มๆก็ได้ประมาณเกือบ 3.5 วิอะไรอย่างงี้นะก็เป็น skill ที่ cooldown ไวแล้วก็ damage กลางๆไม่แรงเท่าไหร่นะครับถ้า2เนี่ยก็เป็นการกดแล้วได้โล่ให้เพื่อนนะครับซึ่งเราเล่น combo คู่ทาร่าเนี่ยส่วนใหญ่เราไม่ค่อยกระโดดลงนะมันจะเป็นตัวที่เล่นง่ายขึ้นนะครับมันทำให้ combo เนี้ยเล่นง่ายขึ้นนะครับในส่วนของ combo นี้เนี่ยอาญาเนี่ยแค่กดโล่ให้ทาร่าเพื่อช่วยในการเอาชีวิตรอดนะบางครั้งเนี่ยทาร่ามันจะแบบคำนวณเลือดผิดนิดหน่อยทำให้มันตายถูกไหมแต่ว่าการที่มีอาญาอยู่เนี่ยมันทำให้สามารถมีโล่เพื่อช่วยป้องกัน damage ได้มากขึ้นด้วยนะครับแถมนะครับการที่เรามีอาญาบนหัวเนี่ยมันสามารถทำให้อาญากับทาร่าเนี่ยมี2 spell ได้นะครับอาญาเนี่ยสามารถกด spell ต่างๆให้ตัวของทาร่าได้ไม่ว่าจะเป็นล่อ Purify Spin นะครับกดปิดป้อมกด heal ได้นะครับอะไรอย่างนี้กด flicker ไม่ได้แค่นั้นเองนอกนั้นก็ทำให้ตัวของทาร่าเนี่ยมันตายยากขึ้นไปอีกนะบอกกับกดปิดป้อมเนี่ยวิ่งใส่เนี่ยไอ combo ทาร่าเนี่ยก็จะน่ากลัวมากขึ้นนะครับแล้วก็จุดไฮไลท์ของอาญาเนี่ยก็อยู่ที่ ultimate นะครับ ultimate ของอาญาเนี่ยค่อนข้างโกงมากนะครับเมื่อเราขี่คอเพื่อนอยู่นะครับจะทำการสร้างความเสียหายเวทนะครับ60บวก20 AP นะครับตลอดเวลาของ ulti นะครับซึ่งมันทำ damage 5วินะทำ damage นานมากนะครับแล้วก็ถ้าศัตรูอยู่ในวงเกิน 2 วินะครับก็จะโดนสาปให้แปลงร่างนะครับ 1.5 วินะครับแล้วก็ระหว่างที่เรากด ulti อยู่เนี่ยคนที่เราขี่อยู่เนี่ยก็วิ่งเร็วขึ้นอีก 30% นะพอมันคูณไปคูณมาเนี่ยตัวของทาร่าก็จะวิ่งเร็วมากมี damage เวทรอบๆตัวนะครับมี CC 1.5 วินะครับมันมีอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะแล้วก็ให้ดูที่ cooldown ของ ulti ของอาญาเนี่ย cooldown ulti อาญาอยู่ที่ 18 วิเท่านั้นนะครับค่อนข้างน้อยมาก 18 วิถ้าให้ดูที่ค่าลด cooldown ที่เต็มๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ 10.8 วินะที่ดอยเคยออกแล้ว cooldown 40% เนี่ยเพราะงั้นตัวของอาญาเนี่ยจะมี combo ที่เข้า fight ได้ทุกๆ 10 วิบวกกับ ulti ของทาร่าเนี่ยมี cooldown ที่ 35 วิก็จริงนะครับแต่ cooldown เนี่ยมันสามารถลดได้ 40% ก็จะเหลือที่ 21 วิไอ้ส่วนของ 21 วิเนี่ยทาร่าเวลากด ulti เนี่ยมันนับ cooldown ต่อจากกดใช้งานทันทีนะครับก็จะลบอีก 7 วินะเพราะมันอยู่ 7 วิถูกไหมมันก็จะเหลือ cooldown แค่ 14 วิเท่านั้นนะสำหรับ ulti ทาร่านะในช่วงที่ไม่มี ulti เพราะงั้น ulti ของอาญาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมี cooldown ที่ 10.8 วิก็จริงแต่ว่ามันนับ cooldown หลังจากที่ ulti หมด cooldown มันก็จะสัมพันธ์กันพอดีก็คือที่ประมาณ 15 วิในช่วงที่ cooldown เต็ม 40% ทั้งคู่นะ cooldown จะเต็มพอดีประมาณ 15 วินะครับเพราะงั้นทุกๆ 15 วิเนี่ยตัวของทาร่าแล้วก็อาญาเนี่ยสามารถกระโดดเข้าไปใน fight พร้อมกันนะครับแล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆได้นะครับข้อหลักของ build นี้เนี่ยจะอยู่ที่ตัวของ Agony ของอาญาแล้วมันทำให้ damage มันพุ่งพรวดมากนะเนื่องจากมันใช้ skill 1ใช้ ulti ได้บ่อยๆรัวๆเนี่ยทำให้ศัตรูโดน damage ไปเรื่อยๆต่อๆนะครับปกติเนี่ยทาร่าเนี่ยเวลามันโดดเข้าไปค้ำเนี่ยมันก็แค่ไล่ศัตรูได้นะครับไล่ได้นะครับศัตรูต้องบังคับวิ่งหนีแต่ทาร่าเนี่ยมันไม่สามารถฆ่าศัตรูให้ตายทันทีได้เนื่องจาก damage มันไม่พอนะมันต้องเข้าออกเข้าออกเข้าออกใช่ไหมแต่พอมีอาญามาช่วยเติม damage ให้ในส่วนนี้เนี่ยมันทำให้ทาร่าจังหวะที่โดดเข้าไปเนี่ยมันฆ่าได้เลยนะครับบวกกับเมื่อก่อนเนี่ยทาร่ามันจะตายเพราะโดน CC ศัตรูสวนโดนตีสวนอะไรอย่างงี้โดนลุมสวนตายถูกไหมแต่พอมีอาญาเนี่ยทำให้จังหวะที่มันโดดเข้าไปเนี่ยมันมีสาบของ ulti ของอาญาเนี่ยทำให้จังหวะที่คนจะหันมาสวนเนี่ยก็โดนสาบเป็นไก่ไปก่อนนะครับมันทำให้ทาร่าเนี่ยมีจังหวะในการทำ damage มากขึ้นวิ่งหนีมากขึ้นนะมันทั้งเข้าทั้งออกง่ายมากขึ้นในจังหวะต่างๆนะดอยก็เลยมองว่า combo นี้ค่อนข้างโกงนะก็ใครที่คิดว่ามันไม่โกงก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากอาญากลางออก full เวทนะครับทาร่า roam ออกแท้งปกตินะครับอาญาเอามาปิดป้อมมาทาร่าออกเอา spell อะไรมาก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับประมาณนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับเราพูดกันมานานสำหรับความเก่งกาจของมันนะสำหรับอาญาแล้วก็ทาร่ามาดูตัวของการแก้ทางมันกันบ้างดีกว่านะครับขอเริ่มที่ง่ายๆก่อนครับเริ่มกับ ES Basic ก่อนก็คือตัวของตัดเลือดแน่นอนนะครับตัดเลือดก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ตัวของทาร่าตายง่ายขึ้นนะครับมันมีการรีเลือดเป็นส่วนประกอบนะเพราะงั้นตัดเลือดจำเป็นต้องมีนะของมันต้องมีนะตัดเลือดถ้าเป็นไปได้ก็ออกมานะ mage ที่เจอนะ carry fighter อะไรก็ตามที่ดีเหมือนกันนะครับตัวต่อมาที่ดอยมองว่าแก้ไขได้ดีสุดๆนะครับตัวแรกที่ดอยนึกออกนะก็คือตัวของลอเรียวครับลอเรียวเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งก็จริงนะครับสำหรับ mage ใน meta นี้แต่ว่าเมื่อเจอ combo นี้อย่างทาร่าและอาญาเนี่ยจริงๆมันคือฮีโร่2ตัวมันไม่ใช่ฮีโร่ตัวเดียวเพราะงั้นการที่เราฆ่าทาร่าได้เนี่ยก็เหมือนกับการที่เราฆ่าอาญาได้เช่นกันนะเพราะงั้นตัวของทาร่าเนี่ยข้อเสียมันคือ damage มันไม่สุดตัวของอาญาก็เช่นกัน damage มันไม่สุดมันไม่มี skill burst อะไรเลยนะครับแล้วก็ตัวของลอเรียวเนี่ยมันมีจุดเด่นจุดหนึ่งที่อาญาแพ้ทางคือท่า blink ของมันนะท่า blink ของลอเรียวนะครับท่า blink นี้เนี่ยมันจะสามารถทำให้เราไม่ตกเป็นเป้าหมายได้ช่วงเวลาหนึ่งถูกไหมไอ้จังหวะที่มันหลบ skill อยู่เนี่ยมันสามารถล้างสถานะการเป็นไก่ได้นะครับหมายถึงจังหวะที่มันจะเก็บ stack จนครบ2วิแล้วสาบเนี่ยมันจะล้างได้นะครับอันนี้ดอยไม่รู้เหมือนกันเป็นความสามารถของลอเรียวหรือเปล่าแต่ว่าตอนที่ดอยเล่นและตอนที่ดอยเจอเนี่ยลอเรียวมันสามารถหลบการ hex ได้ตลอดเลยนะครับอะไรประมาณนี้มันก็เลยสามารถหลบการสาบได้นะครับแล้วก็ตัวของลอเรียวเนี่ยค่อนข้างจะชอบอยู่แล้วนะสำหรับ fighter ที่ damage ไม่สุดนะครับอย่างเช่นพวกทาร่าอะไรมันชอบอยู่แล้วนะถึงแม้ว่ามันจะมาคู่กับอาญาก็ไม่ช่วยอะไรนะทาร่าก็จะต้องวิ่งหนีตัวของลอเรียวอยู่เสมอนะไม่สามารถเข้ามาใน fight ได้นะครับคือที่ทาร่ามันเก่งเนี่ยก็คือ patch นี้เนี่ยมันคู่กับอาญาใช่ไหมใครๆก็ต้องหนีมันใครหันมาเถียงมันก็โดนฆ่าทิ้งหมดเลยนะครับแต่ตัวของลอเรียวเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่สามารถยืนชนกับตัวของทาร่าแล้วก็อาญาได้นะครับไม่ได้เกรงกลัวอะไรก็ลำไปเรื่อยๆนะถ้ามันโดดเข้ามานะครับ ก็เลยทำให้ตัวของลอเรียลเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยมองว่าสามารถแก้ทางตัวของทาร่าแล้วก็อาญาได้ดีนะครับประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งนะที่ดอยจะแนะนำนะครับก็เป็นตัวของล็อกซี่นะครับในส่วนของล็อกซี่เนี่ยมันเป็นตัวที่มีความสามารถในการแท้งสูงเนาะแล้ว fight ได้ค่อนข้างนานนะครับก็คือไม่โดน combo ทายาและอาร่าฆ่าตายแน่ๆนะครับตัวของล็อกซี่เนี่ยจำเป็นต้องใช้ท่าจับให้ถูกจังหวะนะครับคือทาร่าและอาญาเนี่ยมันจะชอบเล่นในจังหวะที่เลือดมันไม่เต็มถูกไหมฮะตัวของทาร่าและอาญาเนี่ยมันสามารถโดดเข้ามาในเลือด 50% แล้วเล่นต่อได้นะครับเราก็แค่หาจังหวะที่มันเลือดไม่เต็มหลอดนะครับอย่างเช่นมันเลือดแบบประมาณแบบ 50% 60% เนี้ยเราก็จับลากมันเข้ามาแล้ว flick เข้าป้อมไปเลยแล้วก็ให้เพื่อนลุมกระทืบนะมันก็อาจจะตายได้นะครับอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นแนวทางที่ดอยคิดไว้นะครับแล้วก็ลองเล่นจริงก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันเวลาเจอ combo แบบคู่อาญาอะไรอย่างนี้ก็แค่จับตัวล่างหลักมันมานะครับแล้วก็ให้เพื่อนลุมกระทืบนะครับมันก็จะพอแก้ได้เหมือนกันเนื่องจากในช่วงเวลาที่เราลากมันเนี่ยอีกฝั่งมันก็จะเป็นเป้านิ่งให้เพื่อนกระทืบนะไม่ค่อยมีพิษสงอะไรเท่าไหร่นะถึงแม้มันจะมีสาบก็จริงนะเราสามารถใช้ล้างเพื่อล้างสาบให้เป็นเฮกของเพื่อนได้นะมันก็จะทำให้เพื่อนไม่ได้โดนสาบไปนะครับเพราะงั้นดอยก็มองว่าการเล่นตัวให้พวกตัวจับนะแต่ดอยจะแนะนำแค่2ตัวคือตัวของล็อกซี่แล้วก็อารัมนะครับแต่อารัมเนี่ยจะยากกว่านิดหน่อยเนื่องจากอารัมมันต้องจับแล้วอยู่กับที่นะเพราะงั้นถ้าเพื่อนไม่พร้อมการจับเรามันก็อาจจะไม่พอดีนะครับแต่เล่นล็อกซี่เนี่ยเราสามารถจับมันลากเข้าที่อื่นได้เลยเพื่อนก็จะมีโอกาสเติม damage ได้ง่ายมากกว่านะสำหรับในการจับของล็อกซี่นะครับประมาณนี้ตัวต่อมาที่เราจะแนะนำเขาเป็นตัวของฟอเรนติโนส่วนตัวเนี่ยฟอเรนติโนเนี่ยก็ชนะตัวของทาร่ามาแต่ไหนแต่ไรนะครับถึงแม้ว่าจะมีอาญามาเพิ่มนะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนื่องจากอาญาเนี่ยก็แค่เพิ่มเติม damage เวมานิดหน่อยนะแต่ฟอเรนติโนเนี่ยมีกัน CC นะเพราะงั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะโดนสาบหรือเปล่านะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าทาร่าจะวิ่งหนีไปไหนนะมันสามารถลำไล่เรื่อยๆได้นะครับวงเล็บอย่างเดียวนะคนที่เล่นฟอร์เรนเนี่ยต้องช่ำนิดนึงนะมันเป็นตัวที่เล่นยากไงแต่ว่าถ้าเล่นเป็นนะดอยมองว่าฟอร์เรนก็เป็น draft หนึ่งเหมือนกันที่สามารถแก้ทาง combo นี้ได้นะครับในกรณีที่ฝั่งกดมาเนี่ยก็กดฟอร์เรนไปสู้ได้ถ้าใครไม่อยากเล่นลอเรียวนะฟอร์เรนก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับตัวต่อมาที่เราจะแนะนำครับก็เป็นตัวของไฮยาเตะครับไฮยาเตะก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับที่สามารถละลายแทงได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเพื่อนนะครับก็ยังลำบากนะแต่ว่าถ้าให้เลือกว่าจะหยิบตัวไหนมาสู้กับมันดีก็ไฮเตะก็น่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ระดับหนึ่งแล้วเนื่องจากมันไคง่ายนะครับอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพอหนีทันแต่ว่ามันก็ยังยากอยู่ดีซับ combo นี้ combo นี้ค่อนข้างไล่เก่งสำหรับอาทาร่าบอกอาญาเนี่ยมันไล่เก่งมากนะแต่ว่าถ้าเกิดเราได้จังหวะดีๆแท้งลากให้เช่นเราแบบหยิบล็อกซี่มา sup หยิบลอเรียวมากลางหยิบไฮเตะมา carry อะไรเงี้ยเราก็จะเล่นง่ายเล่นไม่ยากนะก็คือเราสามารถเติม damage ให้เพื่อนได้อะไรอย่างงี้นะถ้าเราหยิบตัวแก้มาระดับหนึ่งเนี่ยไอ combo ทาร่าบวกอาญาเนี่ยมันก็จะไม่ได้โกงมากนะครับเพราะงั้นไฮเตะก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่สามารถละลายแทงได้ดีนะครับก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคร่าวๆสำหรับฮีโร่ที่แก้ทางตัวของทาร่าและอาญาได้ดีนะครับนอกนั้นเนี่ยดอยจะแนะนำเป็น guideline คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับ combo นี้เนี่ยจุดอ่อนเนี่ยมันจะอยู่ที่การจ่าย damage พร้อมๆกันนะครับก็คือแบบพยายามกรุ๊ปนะครับ5คนนะครับแบบ 4-5 คนนะครับแล้วก็เอาแบบตัว damage เยอะๆมาใส่นะครับตัวไหนก็ได้ที่สามารถเป็น fighter ยืนแทงนานๆได้อย่างเช่นพวกลิโป้ก็จะดีเหมือนกันนะเอามาแบบยืนฟันเพื่อแบบแทงให้เพื่อนได้นะครับก็จะดีเหมือนกันก็แบบช่วยเติม damage ได้นะครับแนะนำว่าให้จ่าย damage เข้าพร้อมๆกันนะความสามัคคีจะมีผลมากนะในการฆ่า combo นี้นะถ้าใครแบบว่าแบบทิ้งเพื่อนนะปล่อยเพื่อนโดนลุมนะครับหรือว่าปล่อยเพื่อน 2 2 3 3นะลำบากนะครับมีหน้าที่อย่างเดียวคือช่วยกัน ลงไม้คนละไม้คนละมือลุมทาร่าแล้วก็อาญานะครับถ้าเราฆ่ามันได้ไวนะยิ่งไวมันก็จะยิ่งไม่เก่งนะครับก็คือคอมโบนี้แพ้ความสามัคคีนะสำหรับคอมโบทาร่าแล้วก็อาญานะครับเพราะงั้นเป็นไม่ได้นะครับก็คือหาจังหวะลุมกระทืบมันให้ดีนะครับลุมใส่ skill พร้อมกัน chain CC อะไรก็ว่าไปนะแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมนะว่าตัวของอาญาทาร่าเนี่ยมันมีล้างนะครับดีไม่ดีมันอาจจะหยิบทาร่าแล้วเอา Purify มาก็ได้นะสามารถแก้ทางได้เหมือนกันนะเพราะงั้นก็ต้องรอดูนะว่าคอมโบนี้จะแก้ไงสำหรับดอยก็มองว่าหาตัวที่มันแบบเรื่อยๆเช่นพวกลอเรียวนะครับฟอนติโนอะไรเงี้ยน่าจะแก้ทางได้ดีนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการแก้ทางทาร่าแล้วก็อาญานะคอมโบคู่กลางสุดโกงวันนี้นะครับครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน